كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان. سبحان الله.
ดารุลอูลูม นัดวะตุลอุลามะ ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1894 ณ เมืองกานปูร์ ประเทศอินเดีย ภายใต้แนวคิดในการต่อต้านความท้าทายของการศึกษาตะวันตก โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างทางสายกลางแห่งการศึกษาที่ผสมผสานหลักคำสอนอิสลามแบบดั้งเดิมที่ถูกต้อง และวิทยาการยุคใหม่ที่ยังประโยชน์ คณะผู้ก่อตั้งดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ ชุดแรกประกอบด้วย เมาลานามุฮัมมัดอาลีมุงกิลี เมาลานาอัชรอฟอาลีทานวี เมาลานามะห์มูดฮัสซัน และเมาลานาชิบลีโนมานี
سبحان الله.
ในปีคริสตศักราช 1898 ดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ ได้ย้ายไปยังที่ตั้งใหม่ ณ เมืองลักเนา ซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัย ดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ มาจนถึงปัจจุบัน ดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ ได้รับการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาให้มีการผสมผสานระหว่างวิชาการอิสลามที่ถูกต้องกับวิชาการยุคใหม่ที่ยังประโยชน์ โดยมีวัตถุประสงค์หลักดังต่อไปนี้ 1. เพื่อเชื่อมโยงหลักคำสอนอิสลามดั้งเดิมที่ถูกต้อง และวิทยาการยุคใหม่ที่ยังประโยชน์ภายใต้กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ 2. เพื่อผลิตปัญญาชนมุสลิมที่มีประสิทธิภาพ และมีความรู้ทั้งด้านศาสนาและสังคม 3. เพื่อสร้างศูนย์กลางการศึกษาภาษาอาหรับ และวรรณคดีอาหรับ ตลอดจนเชื่อมโยงการศึกษาอิสลามไปสู่โลกตะวันตก ดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากมุสลิมทั่วทุกมุมโลก โดยมีนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาทั้งในและต่างประเทศอย่างมากมาย ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ จะได้รับฉายานามต่อท้ายชื่อว่า อันนัดวี ในส่วนของผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ และได้รับการยอมรับจากทั่วโลกอาทิ เมาลานาไซยิดอับุลฮัสซัน อาลีอันฮัสนี อันนัดวี รอฮิมะฮุลลอฮ์ เป็นต้น
سبحان الله.
เมาลานาซัยยิด อบูลฮัสซัน อาลี อัลฮัสนี อันนะดวี ท่านเกิดที่ไลบารีลี เมื่อปีคริสตศักราช 1914 ในครอบครัวของนักวิชาการศาสนาอิสลาม ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ที่ดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ ในปีคริสตศักราช 1934 และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอธิการบดีของดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ เมื่อปีคริสตศักราช 1961 นอกจากนี้ท่านยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานศูนย์อิสลามศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ประเทศอังกฤษ ท่านได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิ รางวัล King Faisal Award ในปีคริสตศักราช 1981 และรางวัลสุลต่านบรูไนอวอร์ดในปีคริสตศักราช 1999 ท่านเป็นนักเขียนที่มีผลงานมากมาย ทั้งในภาษาอุรดูและภาษาอาหรับ หนังสือของท่านถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรในมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆในโลกอาหรับ และหนังสือของท่านหลายเล่มยังได้รับการแปลเป็นภาษาอังกฤษและภาษาอื่นๆอีกมากมาย หนังสือที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดของท่านคือ มาซาคอสลุนอาลัม บิลฮิตอตินมุสลิมีน ซึ่งได้รับการแปลเป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอาจารย์นัสรุลลอฮ์ตอยยิบ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ
سبحان الله وبحمده.
ก้าวแรกของนักศึกษาไทยที่เป็นผู้บุกเบิกการศึกษาณดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ และเป็นผู้ปูทางให้แก่บรรดานักศึกษาไทยรุ่นต่อมา คือคุณครูอิสมาอีล อะห์มัด อันนะดวี รอฮิมะฮุลลอฮ์ ซึ่งลูกศิษย์ของท่านที่เป็นก้าวย่างต่อมา และดำเนินรอยทางการเผยแพร่อิสลาม แก่สังคมมุสลิมในประเทศไทย ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง คืออาจารย์อุ่น มันทวี อาจารย์มุสตอฟา อยู่เป็นสุข และดร.อนัส อมาตยกุล เป็นต้น ด้วยกับจุดเริ่มต้นนี้เองที่ทำให้สถาบันแห่งนี้ยังมีนักศึกษาไทยเดินทางไปศึกษาต่อยังไม่ขาดสาย จวบจนปัจจุบันซึ่งมีนักศึกษาไทยรวมทั้งสิ้น 120 คน การหล่อหลอมทางการศึกษา การใช้ชีวิตอยู่ และการซึมซับบรรยากาศภายในรั้วของดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ จากบรรดาคณาจารย์ทุกท่านทำให้นักศึกษาไทยส่วนใหญ่สามารถดำเนินรอยทางการดะวะห์อันอิสลามภายใต้กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ได้อย่างชัดเจน และเป็นตัวอย่างแห่งการเผยแพร่ด้วยกับอุสลูบของดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะที่เน้นในเรื่องของความสมานฉันท์และความรักบนบรรทัดฐานแห่งอันอิสลามสืบต่อไป ปัจจุบันนี้มีนักศึกษาไทยที่สำเร็จการศึกษาจากดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะหลายร้อยคน ซึ่งทุกๆคนก็มีหน้าที่รับผิดชอบที่แตกต่างกัน อาทิ นักดะวะห์ อาจารย์ อิหม่าม ผู้บริหารโรงเรียน องค์กรศาสนา นักเขียน นักธุรกิจ เป็นต้น ความแตกต่างภายใต้อุดมการณ์เดียวกันนี้เอง ที่ทำให้สายใยแห่งอุควะห์อิสลามียะห์ได้รับการหล่อหลอมมาจากสถาบันอันเป็นที่รักนี้ ทำให้มีวันนี้ขึ้น วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้บรรดาศิษย์เก่าดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะมารวมตัวกันในฐานะพี่น้องร่วมสถาบัน และร่วมอุดมการณ์แห่งอันอิสลามอีกครั้งหนึ่ง ภายใต้ชื่อวันนัดวาชุมนุมครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการรวมตัว เพื่อก่อกำเนิดญะมาอะห์แห่งการเรียกร้องเชิญชวนสู่อันอิสลาม และเป็นการตอบรับพระดำรัสของอัลลอฮ์ที่ว่าวะตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวา อีกประการหนึ่ง กิจกรรมที่ปรากฏแก่สายตาของสังคมในระยะ 6 เดือนที่ผ่านมา ในนามของศิษย์เก่าดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ ได้แก่รายการวิทยุนัดวีทอล์กที่เป็นการนำเสนอภาพรวมของสถาบันดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ และบรรดาศิษย์เก่าทุกท่าน และทำหน้าที่ในการรับใช้สังคมมุสลิมในประเทศไทย ในรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่ด้วยข้อจำกัดของภูมิลำเนาที่ต่างกัน และภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันนี้เอง จึงเป็นความจำเป็นที่จะกำหนดให้มีศูนย์กลาง เพื่อการติดต่อประสานงาน และประชาสัมพันธ์ถึงการเคลื่อนไหวของบรรดาศิษย์เก่าดารุลอูลูมนัดวะตุลอุลามะ ดังนั้นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในยุคแห่งการสื่อสารไร้พรมแดน จึงถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดในขณะนี้ การจัดทำเว็บไซต์ภายใต้ชื่อของศิษย์เก่าดารุลอูลูมนัดวาตุลอุลามะ จึงน่าจะเป็นศูนย์กลางแห่งการติดต่อที่เหมาะสมที่สุดได้ในปัจจุบัน เราทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในปีถัดไป อินชาอัลลอฮ์ เพื่อสานต่อเจตนารมณ์แห่งอุควะห์อิสลามียะห์ และสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ภายใต้กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์สืบไป
سبحان الله العظيم.